เห็นการปฏิวัติมาแต่ละครั้งเนี่ย มันไม่เคยมีกลิ่นโชยสักครั้ง ทุกครั้งที่ได้กลิ่นมักจะไม่มี แต่ไอ้ทุกครั้งที่มีเนี่ยมันจะไม่มีกลิ่น
นะครับแล้วถามว่าโอกาสจะมีการรัฐประหารอีกไหมไม่มีแล้ว ยังอีกไกลอีกยาวยังไม่ถึงเวลา เอากันตรงๆนะครับ เกมตอนนี้เขาเพียงแต่หวังปลุกให้คนมาเป็นส่วนร่วมใครต้องการต่อต้านการรัฐประหารต่อต้านทหารต้องมา อยู่ฝั่งเขานะถ้ามีการยุบสภาและมีการเลือกตั้งต้องมาเลือกฝั่งเขามันเป็นยุทธศาสตร์ทางการเมืองมันสร้างความเชื่อวางวาทกรรมและชุดความคิด นะครับเป็นเรื่องของการเข้าสู่อำนาจของพรรคการเมืองและนักการเมือง นะครับทำไมเป็นแบบนี้เพราะการเมืองคือการแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศ ประชาชนจึงต้องรู้จักพรรคการเมืองและนักการเมืองอย่างลึกซึ้งนะครับก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมือง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของกลิ่นรัฐประหารกำลังโชยมานะซึ่งเป็นคำพูดของหมอชลน่านซึ่งผมเคยอธิบายไปรอบนึงแล้วเรื่องของหมอชลน่าน นะครับประเด็นที่น่าสนใจคราวนี้ นะครับก็มีการเคลื่อนไหวของฝั่งรัฐบาลนะหมอชลน่านบอกว่าได้กลิ่นรัฐประหารโชยมาหมอชลน่านก็เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย นะครับไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ผมคิดว่าวันนี้ปัญหาเรื่องคราบน้ำมัน ผมคิดว่าปัญหาในประเทศนะครับ เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่า ทุกครั้งที่ผ่านมาตามประสบการณ์ของผม ที่ตั้งแต่เล็กจนโตนะครับเห็นการปฏิวัติมาแต่ละครั้งเนี่ย มันไม่เคยมีกลิ่นโชยสักครั้ง ทุกครั้งที่ได้กลิ่นมักจะไม่มี แต่ทุกครั้งที่มีเนี่ยมันจะไม่มีกลิ่น ก็เข้าใจดีนะครับว่าพรรคใหญ่แต่ละพรรคนั้นจะมีเงื่อนไขหลายอย่าง อย่างที่เคยเรียนว่าพรรคชาติไทยพัฒนาเองในครั้งที่เป็นพรรคชาติไทยเราเคยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลหลายครั้งอยู่แล้วก็มีปัญหาหลายอย่างเรามีมุ้งเรามีอะไรดังนั้นก็เข้าใจถึงข้อจำกัดของพรรคพลังประชารัฐดีนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับผู้บริหารในการแก้ไขปัญหาส่วนความมั่นคงและเสถียรภาพของรัฐบาลนั้นผมจำได้ว่าตั้งแต่วันที่ 10 กรกฎาคม 2562 ที่ มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีขึ้นมา ก็เรียกว่าหลายฝ่ายนะครับทั้งสื่อมวลชนแล้วก็มีหลายฝ่ายตั้ง ข้อสังเกตว่างอนแง่นตั้งแต่วันที่2ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี 62 แล้ว แต่ก็งอนแง่นมาจนถึงวันนี้เดือนมกราคมปี 65 แล้วก็คิดว่าก็คงจะงอนแง่นไปจนถึงเดือนมกราปี 66 หรือจนครบสมัยนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติครับงอนแง่นไปงอนแง่นมาอาจจะครบสมัยก็ได้ บางครั้งเราเห็นที่มั่นคงนะครับอยู่ได้แค่ปีกว่าเองก็ไปแล้วเช่นกัน ดังนั้นการเมืองเป็นเรื่องที่เอาว่าวันนี้เรามีปัญหาของพี่น้องประชาชนที่จะต้องแก้ไขเราทำให้ดีที่สุดก่อนนะครับสิ่งใดที่จะเกิดขึ้นเราก็มาตามแก้กันไปทีละกรณีนะครับ คือในฐานะที่เป็นนักการเมืองเราไม่เคยกลัวเรื่องยุบสภาหรือเลือกตั้งอยู่แล้วนะครับเราพร้อมที่จะดำเนินการ แต่ส่วนที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการลงคะแนนเอ่ยอะไรเอ่ยนั้นคงต้องเป็นหน้าที่ของพรรคใหญ่แล้วก็ ทางผู้ประสานงานหรือว่าวิปนะครับในการที่จะประสานงานกัน แต่ว่าในส่วนของพรรคชาติไทยพัฒนาที่เรามีอยู่เพียงแค่ 12 เสียงนั้นเนี่ยเราก็ยืนยันนะครับว่าเรามีความเรียกว่าเป็นปึกแผ่นแล้วก็ไปในทิศทางเดียวกันตลอดนะครับแล้วก็ยังสนับสนุนรัฐบาลอยู่ตลอดนะครับ
คำพูดของหมอชลน่านบอกว่าพูดไปตุไปตาเลยบอกว่าได้กลิ่นรัฐประหารโชยมาเข้าจมูกดักคอ นะครับในเรื่องของการเดินทางไปที่ซาอุดิอาระเบียของรัฐบาลนะครับแล้วก็เรียกร้องนะครับบอกว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีนั้น ลาออก นะครับถ้าทำให้หน้าที่เสียงข้างมากต้องเป็นเสียงข้างมากที่แท้จริงเราไม่สนับสนุนเสียงข้างน้อยมาบริหารปกครองประเทศเพราะขัดหลักต่อรัฐธรรมนูญและหลักประชาธิปไตยต้องปกครองเสียงข้างมาก เคารพเสียงข้างน้อย นะครับแล้วก็ กฎหมายฉบับใดที่พลเอกประยุทธ์ไม่รับผิดชอบเรียกร้องให้รัฐบาลแสดงความรับผิดชอบหมอบอกหมอชลน่านซึ่งเป็น คนของลูกทักษิณนะต้องเป็นหัวหน้าพรรคนะ ก็ปรากฏว่า เรามีความพร้อมจะให้นายกประกาศยุบสภาคืนอำนาจให้กับประชาชนเป็นผู้ตัดสินใจแต่ไม่ควรใช้วิธี3ประการคือการรัฐประหารกลิ่นโชยมาว่ามีแนวทางจะใช้ทางนี้ซึ่งเราขอคัดค้านและเรียกร้องให้ผู้ที่มีอำนาจอย่าคิดวิธีนี้เราไม่มีอำนาจยับยั้งแต่ประเทศจะล่มเสียหายและสิ่งที่จะทำบาปให้กับประเทศซึ่งประชาชนต่างเจ็บช้ำมามากลุกฮือต่อต้านเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา นะครับบอกว่าถามว่ารัฐประหารจะเกิดกระทบอย่างไรต่อบ้านเมืองชลน่านบอกว่าถ้ามีการยึดอำนาจรัฐประหารเมื่อใด สภาวะย่ำแย่อยู่ในขณะนี้จะแย่กว่าเดิม ถ้าหวังว่ายึดอำนาจแล้วจะเข้าบริหารจัดการประเทศที่ผุพังเช่นนี้ได้ก็นำเงินที่ไหนมาบริหารซึ่งขณะนี้รัฐบาลถังแตกไม่มีเงินเพราะไม่สามารถจัดเก็บภาษีได้เลย นะครับส่วน อนุทินชาญวีรกุลนะครับรองนายกรัฐมนตรีหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็หัวเราะ ชาติไทยพัฒนาลูกท็อปนะก็บอกว่ามันปกติการยึดอำนาจปกติไม่มีกลิ่นโชย นะครับมันก็ดีจะยึดก็ยึดเลยนะครับไม่เคยมีโชยสักครั้งอ่ะไม่รู้ตัวสักคนนะครับในขณะที่วาสนานาน่วม นักข่าวสายทหารนะก็บอกว่าโพสต์ข้อความบอกว่า ตอนนี้ไม่มีกลิ่นโชยอะไรที่เกี่ยวข้องกับการรัฐประหารเลย ประเด็นที่น่าสนใจ ทำไมเขาถึงพูดถึงการรัฐประหาร ให้มีการยุบสภาให้มีการลาออกนะครับคืนอำนาจให้กับประชาชน เขาจะพูดอย่างนี้ทุกครั้ง นะครับทุกครั้งที่อะไรต้องการอำนาจ นะครับ โดยวาทกรรมการรัฐประหาร ช่วงนี้มีการเรียกร้องของม็อบก็เรียกร้องว่าประเทศไทยพูดวาทกรรมเดิมๆซ้ำๆว่าพลเอกประยุทธ์มาจากการรัฐประหารปัจจุบันเนี่ย ประเทศไทยไม่ใช่ช่วงเวลาของการรัฐประหาร ตั้งแต่เดือนมีนาคมพุทธศักราช 2560 เป็นต้นมา 61 เป็นต้นมานะครับเดือนมีนาคม นะ ก็จัดให้มีการเลือกตั้งผลการเลือกตั้งพลเอกประยุทธ์ได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับปรากฏโอ้ยเป็นเสียงของสวโดยส่วนใหญ่ในการโหวตไม่ใช่เสียงโดยส่วนใหญ่ในสภาผู้แทนราษฎรโหวตให้พลเอกประยุทธ์และเสียงสวมาสำทับอีกแต่โดยส่วนใหญ่มันชนะอยู่แล้ว นะครับนั่นคือสิ่งที่พวกเราควรจะรู้ นะครับและที่สำคัญช่วงนี้มันอยู่ในช่วงรัฐประหารหรือเปล่าไม่ใช่ช่วงรัฐประหารนะมันเลือกตั้งเสร็จไปแล้วถ้ารัฐประหารตอนนี้ถ้ามามีการพูดอย่างเงี้ยโดนจับไปแล้วหมอชลน่าน นะครับไม่เหลือหรอก นะครับทำไมอ่ะเพราะวาทกรรมนี้ใช้ในการปลุกระดมนะครับม็อบขึ้นมาจนเป็นที่มาของม็อบกลุ่มเยาวชนปลดแอกคณะราษฎรจนโดนแจ้งข้อกล่าวหาติดคุกติดตารางลามถึงข้อหาดูหมิ่นเหยียดหยาม อาฆาตมาตร้ายยาวไปถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ นะครับนั่นคือประการแรกข้อที่2ทำไมต้องยุบสภายุบและลาออกเขาก็หวังว่ายุบสภาลาออกแล้วคะแนนนิยมเขาดีเสียงคะแนนเขาดี เขาจะมีโอกาสชนะการเลือกตั้งได้ นั่น คือสิ่งที่เขาเข้าใจ นะครับและเขาคาดหวังว่าถ้ายุบสภาเลือกตั้งขึ้นมา หัวหน้าพรรคอย่างหมอชลน่านเนี่ยก็จะมีตำแหน่งอย่างน้อยก็รัฐมนตรีว่าการ หรือรองนายกรัฐมนตรีนี่แน่นอนคนที่เป็นนายกคนต่อไปก็คงจะในพรรคเขาถ้าเขาได้เป็นก็คงหนีไม่พ้นอุ๊งอิ๊งเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป นะครับนั่นหมายความว่า เขาเดินเกมนี้เพื่อปลุกกระแสรัฐประหาร แปลกใจไหมสำหรับในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองไม่แปลกใจเขาเดินเพื่อจะต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลง มันเป็นเพียงวาทกรรมเป็นข้อความถามว่าตอนนี้มีโอกาสที่จะเกิดการรัฐประหารไหมไม่มี ตั้งแต่ปี 2557 เป็นต้นมาก็มีข่าวจะเกิดการรัฐประหารซ้อน นะครับ58 ก็บอกอย่างนั้นจะมีการรัฐประหารซ้อนจนกระทั่งมีการเลือกตั้งปี 2560 ก็เข้าใจก็พูดกันวิเคราะห์กันจะมีการรัฐประหารซ้อน ปี61 62 63 64และปี65ก็พูดเหมือนกันตลอดตั้งแต่ปี57เอาไว้ง่ายนะ ว่าจะมีการรัฐประหารขึ้นมา ซึ่งผมมาเป็นคนเดียวบอกแล้วไม่มีหมอดูก็ทำนายดวงเมืองไม่ผมไม่มี บังเอิญมันฟลุก ตลอดระยะเวลาตั้งแต่ปี2557นะตราบจนถึงปัจจุบันก็ไม่มีรัฐประหารซ้อนแล้วก็ไม่มีรัฐประหารเพิ่ม นะครับแล้วถามว่าโอกาสจะมีการรัฐประหารอีกไหมไม่มีแล้ว ยังอีกไกลอีกยาวยังไม่ถึงเวลา เอากันตรงๆนะครับ เกมตอนนี้เขาเพียงแต่หวังปลุกให้คนมาเป็นส่วนร่วมใครต้องการต่อต้านการรัฐประหารต่อต้านทหารต้องมา อยู่ฝั่งเขานะถ้ามีการยุบสภาและมีการเลือกตั้งต้องมาเลือกฝั่งเขามันเป็นยุทธศาสตร์ทางการเมืองมันสร้างความเชื่อวางวาทกรรมและชุดความคิด นะครับเป็นเรื่องของการเข้าสู่อำนาจของพรรคการเมืองและนักการเมือง นะครับทำไมเป็นแบบนี้เพราะการเมืองคือการแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศ ประชาชนจึงต้องรู้จักพรรคการเมืองและนักการเมืองอย่างลึกซึ้งนะครับก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมือง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่นี้ใช่ เขา เย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา บนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นไม่ใหญ่ในดวงพา ทุกๆเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้มั่นคงเทิดธงไทยลงไม่เด่นไกลชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอง บนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นไม่ใหญ่ในดวงพา ทุกๆเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไทยลงไม่เด่นไกลชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน